สวัสดีครับ FC อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับ การโกอินเตอร์ของน้องอุ๋งอิ๋งครั้งนี้นะครับทำให้ FC แฟนๆชาวไทยที่อยู่ญี่ปุ่นนะครับได้พบความสุขได้มีความสุขได้มีรอยยิ้มนะครับ ได้ความเบิกบานใจเมื่อศิลปินตัวน้อยๆนะครับน้องอุ๋งอิ๋งของเรานะครับ ไปพบปะมิตรรักแฟนเพลงถึงถิ่นนะครับถึงที่ทำงานเลยก็ว่าได้เนาะสร้างความประทับใจให้กับบรรดา FC ส่วนนี้เป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ แต่ว่าการโกอินเตอร์ครั้งนี้มันไม่ธรรมดานะครับ เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้บรรดา FC ทั่วเมืองไทยเลยนะครับเกิดความประทับใจในความผูกพันระหว่างพ่อลูกบุญธรรมคู่นี้นะครับพ่อเอกกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับถึงแม้ว่าไม่ใช่สายเลือดโดยกำเนิดของตนเองแต่ก็ยิ่งกว่าลูกในสายเลือดนะครับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพ่อเอกนี่ก็ดูแล support น้องอุ๋งอิ๋งตั้งแต่เล็กๆเลยนะครับดูแลตั้งแต่เรียวน้องอุ๋งอิ๋งมาอยู่กับแม่น้อยที่ศรีสะเกษกับพ่อเอกนะครับถึงแม้ว่าพ่อเอกจะไม่มีเงินได้ส่งลูกสาวคนนี้ได้เรียนจบจนสูงนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะช่วงนั้นอย่างว่าแหละครับเศรษฐกิจคนฐานะในรากแบบรากหญ้าเนาะได้ส่งได้นะครับพอมีกำลังที่จะส่งได้แค่นั้นก็แค่นั้นนะครับแต่สิ่งหนึ่งเลยที่พ่อเอกกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับพ่อแม่ลูกคนนี้มาเติมเต็มให้กันและกันนะครับพ่อเอกเข้ามาเติมเต็มในชีวิตของครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งนะครับเติมเต็มชีวิตในวัยเด็กของน้องอุ๋งอิ๋งซึ่งขาดพ่อนะครับพ่อได้เสียชีวิตลงนะครับก็มีพ่อเอกเข้ามาเติมเต็มให้ชีวิตครอบครัวสมบูรณ์แบบนะครับความรักความผูกพันระหว่างพ่อเอกกับน้องอุ๋งอิ๋งเริ่มมาตั้งแต่เล็กๆนะครับในการส่งเสริมเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเลยก็ว่าได้เนาะส่งเสริมน้องอุ๋งอิ๋งนะครับทั้งแม่หน่อยนะครับส่งเสริมการที่น้องอุ๋งอิ๋งรักในเสียงเพลงนะครับชื่นชอบในการร้องเพลงก็ส่งไปสมัครร้องเพลงตามสถานที่ต่างๆนะครับแม้กระทั่งที่น้องอุ๋งอิ๋งนะครับจะเรียนหมอลำก็ตอนนั้นขณะนั้นพ่อเอกกับแม่หน่อยซึ่งในฐานะตอนนั้นยากจนเนาะก็ไม่ค่อยมีเงินมากมายนะครับจึงต้องบากหน้านะครับไปขอยืมญาติพี่น้องเนาะเพื่อที่จะได้ส่งน้องอุ๋งอิ๋งให้เรียนหมอลำนะครับกับครูบาอาจารย์นะครับมันเป็นความรักความผูกพันระหว่างครอบครัวนะครับไม่ใช่แค่นี้นะครับเวลาต่อมานะครับไม่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งจะไปร้องเพลงตามตลาดนัดหรือว่ารถแห่ต่างๆนะครับก็มีพ่อเอกแม่หน่อยนะครับน้องอุ๋งอิ๋งสามคนพ่อลูกนี้นะครับไม่เคยห่างกันไปไหนเลยนะครับตามติด support กันตลอดนะครับพ่อเอกกับแม่หน่อยเนี่ยจะไปตามรับตามส่งน้องอุ๋งอิ๋งนะครับถ้าพ่อเอกไม่ว่างแม่หน่อยก็ต้องไปนะครับไปดูแลสลับกันไปนะครับพ่อเอกไปรับนะ มันก็เป็นวิถีนะครับเหมือนกับว่าฟ้าได้ดลบันดาลกำหนดมาแล้วนะครับ พ่อเอกนี่แหละเป็นผู้ ฉุดชี้นำให้น้องอุ๋งอิ๋งนะครับมาพบแสงสว่างแห่งชีวิตมาประสบ ความเจริญรุ่งเรืองของชีวิตนะครับในการเป็นนักร้องหมอลำเนาะพ่อเอกเป็นผู้ชี้ทางชี้นำให้น้องอุ๋งอิ๋งมาสมัครกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเพราะว่าก่อนหน้านั้นน้องอุ๋งอิ๋งก็ได้ไปสมัครกับอีกวงหนึ่งนะครับซึ่งเจ้าของวงเองก็รับน้องอุ๋งอิ๋งไว้แล้วนะครับน้องอุ๋งอิ๋งก็จะไปอยู่นะครับพอดีบังเอิญเนาะ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปทำการแสดงใกล้บ้านพอดีนะครับก็พ่อเอกนี่แหละเป็นผู้จุดนะครับฉุดให้น้องอุ๋งอิ๋งชี้นำให้น้องอุ๋งอิ๋งมาสมัครกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ มันเป็นจุดเริ่มต้นทำให้เกิดดาวระดับวงการนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ได้พบพ่อโจนะครับก็นับว่าพ่อเอกเป็นส่วนหนึ่งนะครับผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของลาน้อยอุ๋งอิ๋งของเรานะครับถ้าหากวันนั้นถ้าพ่อเอกไม่ฉุดไม่ชี้นำให้น้องอุ๋งอิ๋งมาหาพ่อโจนะครับ ก็คงไม่มีอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในวันนี้เนาะ นี่แหละครับความรักความผูกพันความห่วงใยแม้กระทั่งโกอินเตอร์นะครับ ที่ญี่ปุ่นครั้งนี้สร้างความประทับใจให้กับบรรดาพ่อพ่อแม่แม่ FC ทั้งหลายเลยนะครับซึ่งเห็นการกระทำของพ่อเอกนะครับที่มีต่อลูกสาวเนาะน้องอุ๋งอิ๋งซึ่งใส่ รองเท้าแตะนะครับเดิน จะไปที่ร้านที่ทำการแสดงเนาะพอมันใกล้จะถึงร้านแล้วนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งก็ต้องจำเป็นต้องเปลี่ยนรองเท้าเป็นรองเท้าส้นสูงเนาะ แต่ว่าพอถอดรองเท้าแตะออกมาแล้วนะครับ สิ่งที่ประทับใจสุดๆก็คือพ่อเอกนะครับเป็นผู้เดินเข้าไป ถือรองเท้าแตะของลูกสาวเอามาเก็บไว้นะครับ เหตุการณ์นี้สร้างความประทับใจให้กับ FC ชาวไทยเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่ได้พบเห็นเหตุการณ์นี้นะครับ แต่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งเองก็ซึ่งรักพ่อเอกนะครับให้ความเคารพพ่อเอกเหมือนกับบิดาบังเกิดเกล้านะครับ ก็ได้ รู้สึกเกรงใจพ่อเอกนะครับ เลยน้องเองก็เข้าไปดึงไปขอรองเท้าคืนนะครับ แต่ว่าพ่อเอกไม่ให้นะครับไม่เป็นไรเนาะ น้องอุ๋งอิ๋งจะไปใส่ในรถแต่ว่ามันไกลนะครับพ่อเอกก็เอาใส่ในกระเป๋ากางเกงของตัวเองนะครับกระเป๋าหลังนะครับก็พากันเดินไปที่ร้าน ปรากฏการณ์นี้เหตุการณ์นี้นะครับสร้างความประทับใจให้กับบรรดา FC ของน้องอุ๋งอิ๋งเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ความรักความผูกพันระหว่างพ่อลูกคู่นี้นะครับ น้องอุ๋งอิ๋งเองก็รักพ่อเอกนับถือนะครับดังพ่อบังเกิดเกล้านะครับให้ความเกรงใจห่วงใยพ่อเอกตลอดเวลาเลยนะครับขณะที่ ไปโกอินเตอร์นะครับก็ห่วงพ่อเอกจังกลัวไม่ได้ กลัวไม่มีคลิปนะครับก็จะเรียกพ่อเอกมาถ่ายทำตลอดไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ตาม หรืออยู่ที่เมืองไทยก็ตามนะครับ เวลาไป สถานที่ต่างๆเนี่ยจะคอยเรียกพ่อเอกมาถ่ายคลิปนะครับกลัวพ่อไม่มีคลิปลงนะครับพ่อเอกเองก็ได้สุขสบายกับพ่อลูกสาวคนนี้เนาะ บุญเกื้อหนุนนะครับบุญสัมพันธ์กัน ถูกสร้างถูกกำหนดมาตั้งแต่เบื้องบนแล้วนะครับ ที่จะต้องมาเป็นพ่อลูกมาเติมเต็มให้กันและกันนะครับ ความรักความผูกพันระหว่างพ่อลูก ถึงแม้ไม่ใช่พ่อในสายเลือด แต่น้องอุ๋งอิ๋งก็รักเคารพพ่อเอกเป็นอย่างมากเลยนะครับ ให้เกียรติ พ่อเอกตลอดนะครับ ตามภาษาบ้านๆเนาะอยู่บ้านก็สามคนพ่อลูกนะครับ ไม่เคยห่างกันไปไหนนะครับ จะอยู่ ร่วมกิจกรรมตลอดเลยนะครับพ่อเอกแม่หน่อย แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งสามคนพ่อแม่ลูกนะครับ ครอบครัวสุขสันต์นะครับ ครอบครัวมีความสุข